โอ้พี่น้อง ลมว่อยๆครับบ่ท่วมกระแรงครับผม บรรยากาศในรอบเสาร์เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ไปครับ เก็บเบ็ดกันครับไปดุนน้ำกันในตอนเสาร์ สิพ่อมีปลาพ่อได้ปนบ่ครับ กับผ่านมัดเฮา หลังจากเมื่อคืนนี้เด่นของใหญ่ไปแล้วพี่น้องเลย ประเดิมฤดูกาลเลยครับ บ่มีผิดหวังครับผม ไปครับ บรรยากาศในตอนเสาร์เย็นๆ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง อ่ะ ดอนครับ นกเป็ดบินออกจากห้างนี่พี่น้องบุ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอ้หมูจุกู อีกแล้วครับ ปลาคอใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> วัดเด็ดในตอนเช้า นี่ เป็นไหนครับพี่น้อง บ่มีผิดหวังครับผม จับเอาจับเอาอย่าดึงยังสั่น นี่ครับพี่น้อง อึบ ปึ๊บ ไปครับ ใส่แขนกิ้วพี่น้อง หมานแล้วครับ ประเดิมแต้มแรกของเสานี่ครับผม มาพี่น้องดูดุดน้ำกันตอนนี้ครับมวนๆนะครับ ไปครับ อรรถรสในการใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะ เขาหางไงเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้หลาบในดอกครับ หางแน่อยู่ แต่ว่าพอแตกกอขึ้นแบบนี้นะครับตอนนี้ดำตั้งหัวปีครับพี่น้องมีน้ำสูบน้ำขึ้นมาใส่เอา โอ้ยดูดครับพี่น้องดังนี่ ลมบ่อยๆในตอนเช้านี่ แดดสองหนครับพี่น้อง บ่ท่วมกะแล้งเพิ่นว่า ไปครับพี่น้องเก็บเบ็ดนำกันไปเรื่อยๆครับยาวๆ
แต่หัว
โอ้พี่น้อง <laughs> เหลือแต่หัวครับ
โอ้บ่ไหวครับ
บัดสิบ่มีกะปูนำไร่นาก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้ยาเด้ครับกะปู บ่ทันคนซื่อๆครับพี่น้อง คุมื้อนี้บ่จำเป็นต้องใช้ยาเด้ครับ กะปูบักหอยนี่ แต่คนกินนี่ก็ตับแนวแล้วครับคันบ่เลี้ยงได้กินเองเนาะพี่น้องเนาะ จึงว่าผมมักกินหอยผมก็หาหอยมาเลี้ยง โอ้ปลาบ่แล่นออกไปเมื่อคืนเลยนี่ นี่ครับพี่น้องร่องรอยถืกปลาค่อใหญ่เมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับถืกอยู่แจทั้งเทิงนี่พี่น้อง นี่ครับกระโดดมาอยู่ฝั่งทั้งผีเลยครับเมื่อคืนนี่แตกแตนหมดนี่ครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี่ เอาบ่หลังนี่ ดูดบ่ ดูดซ้ำพี่น้อง มีลุ้นนำกันตลอดครับ ไปแต้มแรกห้องคองไปแล้ว แต้มแรกห้องของห้องไห้ไปแล้ว
ใช่
ตายบ่ โอ้พี่น้อง ปลาคอใส่ปีงปิ่งครับปิ่งก็ได้ป่นก็ได้ครับ
ปูกัด
ตายครับกระปูเล่ม ของยาครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับ เห็ดปลาเค็มครับ เสาร์นี้ เขียดบักจิกตัวเก่า โดดไปโดดมาอยู่นี่ ขายไข่มกสิ่งเฮา ครับ บรรยากาศในตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สองแต้มครับพี่น้องเป็นหนึ่งตายหนึ่ง ยังครับ เอือบตากแดดไปทอดก็ได้ นี่พี่น้อง ผักตบครับผักตบหน่อย อาหารสันดีของหอยผมเลยครับนี่ เดี๋ยวจะเป็นร่องรอยที่ผมมาเอาเหยื่อไปให้หอยครับ ธรรมศาสตร์ทางทางอันธรรมศาสตร์ได้ครับนี่ แต่ก่อนนี่โอ้ย วัชพืชเพราะว่า คู่มือนี้โลละสองห้าห้าสิบเลยพี่น้องผักตบนี่ พระเจ้าสื่อใส่บ่อหอยบ่อปลากันครับ ไปพี่น้อง รุดน้ำกันไปครับ สองแต้ม กับบ่อครับสาหัวหน้าผม กับบ่อครับ ขุดใบเพื่อกันแรงนะพี่น้อง บ่อหนึ่งครับสามบ่อติดกัน สาหัวหน้า ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ เอาปูเอาปลากินครับ ปลาธรรมศาสตร์ก็ไข่แน่อยู่ ไปพี่น้อง โอ้ดูด ตอนนี้มีแต้มเลยพี่น้อง บรรยากาศรอบเช้า ไปครับพี่น้องเบิ่งก่อนเอาไปครับ บ่มีแต้มเลยพี่น้องอ้าวดุนนะครับพี่น้องมีรุ่นมีรุ่น อยู่บ่ โอ้พี่น้อง เม็ดหมูจุปูบครับนี่ โอ้ปลาไหลใหญ่พี่น้อง เป็นน้ำครับ เป็นพร้อม แต่ปลาไหลหลายแต่ได้พี่น้อง อ้าว บัด ปลาไหลใหญ่พี่น้อง <laughs> เอ็ดหมูจุกหมูไป ดุนคอนแล้วครับ ร้อนครับร้อน เป็ดหมูหมูนี่กับเนื้อใส่เดือนนี่ถือกันคักปลาไหล ครับ อ้าวอยู่อีกแล้วนี่ เป็นไหนพี่น้องช็อตเด็ดนะครับแบบนี้ ปลาดุกบ่ นี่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  เออจังสีได้แม่เนาะพี่น้องเนาะ สีได้แม่ครับ โอ้ยนี่ปลาดุกเห็นแล้วพี่น้องตานี่ นี่ครับพี่น้อง ซอสเด็ดเท่า บิ๊กวีปลาดุกหน้าครับบักใหญ่ได้พี่น้องนี่ ปิ่งตำทั่วเลยครับพี่น้องนี่ ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อพี่ ใหญ่ครับงามเลยครับนี่ครับ เอ้ย จังสีได้แม่ เป็นตะดุน เอาหรอปลาไหลอย่างนั้น ฮะ กินบ่เด็กสมบ่ บ่ พี่น้อง บ่มีผิดหวังครับ อยากเห็นปลาดุกก็ได้เห็นแหละพี่น้อง มีแต้มครับเสานี่มีรุ่น เห็นบ่ครับตัวพี่เด้อครับ อ่ะ ครับร้อนครับรุดโอ้พี่น้อง ยังนี่ รุดน้ำกันครับ เหลืออยู่บ่กี่หลังครับพี่น้อง ร้อนอีก อืม ทั้งดุมที่ปลาบอกแกนบ่ ร้อน โอ้ยรุดพี่น้องพี่ เบ็ดผาดอยู่พี่ รุดครับ เดี๋ยวมือหน้าสิพามาแก่มือใหม่พี่น้อง อ่ะแต่บ่เตียวเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาดุกต้มงามปลาคอต้มงามอยู่ครับ ได้ อยู่ได้กินครับพี่น้องหาอยู่หากิน ร้อนหมดครับรอบเช้านี่ พายนี่ นะครับ เออดู อ้าวหลังสุดท้ายแหกมันตายบ่นี่ ตายครับปลาคอหน่อยโอ้ยอ่ะพี่น้อง แต้มเสาครับนี่ แต้มเสา กับบรรยากาศเศร้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มุกสิ่งขึ้นมาเริ่มมุกสิ่งเด้อ ครับพี่น้อง ทงไฮ่ทงหน้าสนามหาอยู่หากินเฮา หน้าไฮ่หน้านามันสิอึดอยู่อึดกินครับพี่น้องใส่ชีวิตอยู่บ้านเกิดเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พากันกลับมาตั้งหลักใหม่ก่อนครับจังว่ากัน เพราะบ้านเมืองเปิด ใจเย็นๆเฮา ลูกอีสานเฮามีบ้านมีไร่มีนาอยู่ครับ บางท่านนาเฮาบ่มีมีที่มีเรือนมีซานก็บ่เป็นหยังครับ อาศัยกินนานำพี่นำน้องก็ได้ครับลงมาใส่เบ็ดครับบ่มีการแพงกันครับพี่น้องแฮงม่วนครับ การหาอยู่หากินครับ นี่ครับกกสะแบงปีกายนี่ต่อหั่งใหญ่นะครับพี่น้องอยู่นี่นี่ ปีนี้เพิ่นไปอยู่หม้องผาแดงๆนั่นครับน้ำท่วมสม น้ำท่วมจ้อย ที่ว่านำมาผ่อนย้ายขึ้นไปเลี้ยงแล้วครับ อ่าครับ จะไปสรุปแต้มนำกันครับ ข้างบนครับผมบรรยากาศในตอนเช้า ภารกิจเสร็จสิ้นครับผม เปิดฤดูกาลบ่มีผิดหวังนะพี่น้องเนาะ ต้องประคอบปลาดุกไปครับ ครับพี่น้อง ผ้าใส่เบ็ดกูเบ็ด บรรยากาศในตอนเช้าก็มีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ มีแต้มบ่มีผิดหวังครับผมไปครับพี่น้องขึ้นเมื่อสรุปยอดนำกันครับผมกับผ่านบัตรครับมันมานครับ
เป็นบ่ค่ะเบ็ดนี่
อืม นี่ครับ อืม ถ้าแม้เราได้อยู่ได้กินครับผม อ่าครับพี่น้องมันมานครับผม สรุปแต้มยามมื้อเช้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ